อันนี้ แหม รุจิพัฒน์นะจ๊ะ คนแรกเลย ครับ
ครับผู้โชคดีท่านที่สองครับ พี่สิริวัลสุขสะอาดครับ เดี๋ยวผมผมขออนุญาตเรียกเพียงสองท่านเพราะว่ามันเป็นแบงค์พันไปแบ่งกันนะครับไป ไปไปหากันเองไม่ก็ไปแกะคนละครึ่ง
ครับนายสมบัติคุ้มพวก
ท่านประธานต่อตัดบอก
ครับพี่สมบัติคุ้มพวกครับ
คนแรกอ่านนะ
อ่าครับ
ชื่ออะไรนะ
สมบัติคุ้มพวกครับนะครับ
มาแล้วใช่ไหม ผู้โชคดีท่านต่อไป ผู้หญิงผู้ชายดี <laughs> ผู้หญิงอยู่หันษาด้วยตุ้มตุ้มต่อม <laughs> เออรู้สึกจะสนิทกับผมดีพี่นิดสังกจายครับอยู่ไหมพี่นิดสังกจาย
ครับท่านต่อไปนะครับนามสกุลงาม
มอบก่อนสองคนมอบก่อนหนึ่งพันบาทนะครับไปพอดีไม่มีแบงค์ห้าร้อยไปบริหารกันเองขอเบอร์ห้ามเอาไปเลยเดี๋ยวตามไม่ทันนะครับ และถ่ายรูปถ่ายรูปด้วยครับนะครับ
ครับนางจุฑาทิพย์งามเอกอุดมพงศ์ครับ
อายุ คุณ เดี๋ยวก่อนนะครับ ชื่ออะไรนะพี่จุฑาทิพย์นะ ท่านต่อไป ผู้หญิงผู้ชายดี อ่าผู้หญิง คุณ รัตนวรรณ ดีสวัสดิ์น่าอยู่แถวซอยลงโอใช่ไหมครับ
ครับท่านต่อไปนะครับนายบุญส่งพงษ์ชาตรีครับ พี่บุญส่งครับ นาย
อ๋อพี่พี่บุญยังครับเดี๋ยวอีกคนนึงหาคู่ก่อน เอาผู้หญิงผู้ชายดี โอ้ทำไม
นายพงษ์ชาตรี
งานนี้มีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลยสุภาพบุรุษไม่ค่อยได้เลย ชายหายากหายากยังไงผมคุณไปทีสามคนเนี่ยคืนนี้เลือกเอาเลยนะแต่หนึ่งสองสาม เอ่อคุณปราณี สำลิดพักดีอยู่ไหมครับ <laughs> อ่ารับทราบกับท่านประธานต่อศักดิ์นะท่านผู้ช่วยสสวันอยู่บำรุงครับ
ครับ พี่จุฬาภรณ์วิชัยกุลครับ
เอ่อ อยู่ไหมครับ
จุฬาภรณ์วิชัยกุล
จุฬาภรณ์วิชัยกุลนะครับอยู่ไหมครับอ่า โอ้ท่านสุดท้ายนะครับ ผู้หญิงอีกแล้วอ่ะ อยู่หันสายแล้ว แล้วแถมอยู่ใกล้ๆครับ <laughs> เวลาพอ คุณจันยรัตน์แสงจิตรัตน์ <laughs> นะครับ เอ่อ ไปแบ่งกันนะครับมาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนมาครับ จบไปสองชุดนะครับเดี๋ยวแสดงชุดที่สามจบ มอบรางวัลนักแสดงจับรางวัลนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับมีผู้ใหญ่ใจ
ได้มี